Attention! Hey boy. Okay. You on my level, then shoot. I'm getting tired. 똑같은 질투. 더 높이 올라와. 공기도 달라. So high, I don't see you. You talking digits? Yeah, I kill it. Mean I spit like a villain. Ratata, ayy. Getting more.
DJI สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าฟังก์ชันพื้นฐานของตัวโดรนสำหรับมือใหม่ที่ซื้อไปแล้วบางท่านอาจจะลืมหรือว่ายังใช้งานไม่เป็นกันนะครับ สามารถดูเพิ่มเติมได้เลย เรามาเริ่มกันเลยนะครับ จากด้านซ้ายมุมสุดนะครับ ซ้ายมุมสุดจะเป็นโหมดการทำงานของตัวโดรน จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม โหมดครับ ก็คือจะมี C นะครับ มี N นะครับ แล้วก็มี S นะครับ สาม โหมดนี้ต่างกันยังไงนะครับ C ก็คือจะเรียกง่ายๆเลยจะเป็นโหมดช้าสุดครับ เวลาเราดันจอยสติ๊กตัวโดรนจะเคลื่อนที่ไปในระยะทางที่ใกล้ที่สุดและก็ช้าที่สุด ถ้าเป็นตัว N จะเป็นระดับปกติครับ ถ้าเป็นตัว S ตัวโดรนจะเคลื่อนที่เร็วที่สุดนะครับ เป็น Max Speed ที่ตัวโดรนรุ่นนั้นๆสามารถทำได้ในโหมด S นะครับ การใช้งานในโหมด S จะต้องเพิ่มความระมัดระวังขึ้นนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากโหมด S นี้ตัวเซ็นเซอร์ของตัวโดรนเขาจะไม่ทำงานนะครับ ถัดจากโหมดของตัวโดรนนะครับ ก็จะเป็นสิ่งผิดปกติที่ตัวโดรนเจอนะครับ ตอนนี้เราถ่ายคลิปอยู่ในอาคารนะครับ ตัวโดรนก็จะพบเจอว่าไม่สามารถจับ จี พี เอส ได้ ให้ขึ้นบินอย่างระมัดระวังนะครับ ถัดมานะครับ เรามาดูฝั่งขวากันนะครับ ฝั่งขวาเริ่มต้นจะเป็นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ของตัวโดรนครับ ในการใช้งานตัวโดรนทุกท่านจะต้องคำนึงถึงแบตเตอรี่ให้ดีนะครับ ถ้าแบตเตอรี่ตัวโดรนนี้ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ โดรนจะลงจอดณที่ที่นั้นเลยนะครับ ถัดจากเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ จะเป็นเวลาคงเหลือ ในกรณีที่เรา take off อะครับ ตัวเวลาที่เป็น ศูนย์ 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 อยู่ตรงนี้ครับ เขาจะมีการเคาน์ดาวน์นับถอยหลังนะครับ ว่าจะสามารถบินได้กี่นาที ต่อไปนะครับ จะเป็นสัญญาณรีโมทกับตัวโดรนนะครับ ตัวนี้ก็จะเหมือนสัญญาณโทรศัพท์เลยครับ ถ้าสมมติว่าสัญญาณเริ่มอ่อน เขาจะเปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับ และขีดเขาก็จะค่อยๆลดลง ถัดจากสัญญาณรีโมทก็จะเป็นเซ็นเซอร์ของตัวโดรนนะครับ ถัดจากเซ็นเซอร์นะครับ ก็จะเป็นสัญญาณ จี พี เอส อย่างที่บอกไปนะครับ ตอนนี้เราถ่ายคลิปอยู่ในอาคาร ตัวโดรนเขาก็ไม่สามารถจับ จี พี เอส ได้ แต่ว่าถ้าในกรณีที่นำตัวโดรนไปใช้จริงนะครับ ให้สังเกตตัวสัญญาณ จี พี เอส เนี่ยครับ ให้เขาเปลี่ยนเป็นสีขาว แล้วก็มี สิบ ดวงขึ้นนะครับ มาถึงมุมขวาสุดแล้วนะครับ มุมขวาสุดที่มีจุด สาม จุดตรงนี้นะครับ จุด สาม จุดตรงนี้จะเป็นการ setting ต่างๆของตัวโดรนนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เราอาจจะแนะนำให้ผู้ใช้งานตั้งค่าแค่ความปลอดภัยพอครับ หลังจากที่กดจากจุด สาม จุดด้านขวาสุดนะครับ ก็จะพบเจอกันหน้านี้ ตัวนี้นะครับที่เราสาธิตอยู่ก็คือเจ้า mini สาม Pro เขาจะมีเซ็นเซอร์ด้วยนะครับ เซ็นเซอร์จะแบ่งเป็นด้วยกัน สาม ตัวเลือกนะครับ ก็คือ Blind Pass นะครับ เบรกนะครับ แล้วก็ปิดเซ็นเซอร์เลย ตัว Blind Pass นะครับ ในกรณีเจอสิ่งกีดขวาง ตัวโดรนเขาจะหลบวัตถุและหาเส้นทางใหม่เพื่อไปต่อนะครับ ส่วนเบรกนะครับ ตัวโดรนเมื่อเจอวัตถุเขาจะหยุดทันทีครับ ในกรณีการตั้งค่าส่วนนี้นะครับ ทางเราแนะนำว่าให้ใช้ฟังก์ชันเบรกครับ เนื่องจากเจ้า mini สาม Pro เนี่ยครับเขาไม่มีเซ็นเซอร์ด้านข้าง ในกรณีที่ใช้ Bypass นะครับ ถ้าเขาหลบวัตถุ แล้วในกรณีด้านข้างเขามีวัตถุเขาอาจจะเกิดความเสียหายได้ครับ หลังจากนั้นเป็นการตั้งค่าความสูงนะครับ ตัวนี้เราสามารถเซตไว้ได้เลยครับว่าเราต้องการเท่าไหร่ ถ้าเราไม่อยากผิดกฎหมายนะครับ ในกฎหมายประเทศเรานะครับ อยู่ที่ เก้าสิบ เมตรนะครับ ในส่วนนี้ครับเราเซตไว้ที่ เก้าสิบ เมตร ตามรูปได้เลยครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการตั้งค่าระยะทางนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับผู้ใช้เลยครับ แต่เพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ถูกกฎหมายด้วย ทางเราแนะนำให้ตั้งนะครับ ไว้ในระยะสายตาเล่นในกรณีที่เราเห็นโดรนเท่านั้นครับ ต่อไปนะครับเป็นความสูง Auto Return to Home นะครับ การตั้งค่า Auto Return to Home นี้นะครับ จะใช้ในกรณี สอง รูปแบบนะครับ กรณีแรกก็คือแบตต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวโดรนนะครับจะทำการ Auto Return to Home อัตโนมัติ หรือในกรณีที่เรากดตัว อาร์ ที เอช ค้างที่รีโมทนะครับ ตัวโดรนจะบินกลับตามความสูงที่ตั้งไว้ในส่วนนี้นะครับ การอัปเดตจุดขึ้นบินนะครับ เราสามารถย้ายจุดลงโดรนนะครับ ให้ลงตามรีโมทคอนโทรลเลอร์ได้โดยการกดที่อัปเดตจุดขึ้นบินตัวนี้นะครับ การปรับเปรียบเทียบเข็มทิศนะครับ แนะนำให้ทำทุกครั้งก่อนขึ้นบินนะครับ จะเพิ่มความแม่นยำในการ Auto Return to Home ของตัวโดรนนะครับ ทำด้วยการกดเปรียบเทียบด้านหลังเนี่ยครับ เขาจะให้หมุนตัวโดรนในสองระนาบนะครับ ก็คือแนวระนาบกับแนวตั้งนะครับครับ การปรับเปรียบเทียบเข็มทิศก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนต่อไปนะครับเป็นการ ไอ เอ็ม ยู นะครับ ไอ เอ็ม ยู เนี่ยครับปรับในกรณีที่สมมติว่าเรารู้สึกว่าตัวภาพตัวโดรนเนี้ยมีการสั่นไหวนะครับ มันจะเป็นการปรับ balance เส้นขอบฟ้าของตัวโดรนนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับฟังก์ชันพื้นฐานในการตั้งค่าตัวโดรน เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราจะมาดูวิธีตั้งค่าการถ่ายรูปต่างๆนะครับ เดี๋ยวเชิญติดตามชมใน อี พี ถัดไปได้เลยครับ